ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมนะครับ โจ้นะครับ กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ บริษัท โรงซ่อมบริษัทบางนามอเตอร์ครับ เพราะว่า วันนี้เราจะทำการจัดส่ง เจ้า SK 75 นะครับ SR-3 นะครับ ครับ ตอนนี้ก็อันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดลำปางนะครับ อันนี้เป็นลำปางด้วยพี่น้องไม่ใช่เชียงราย นะครับเป็นลำปางครับ ก็น่าจะถึงพรุ่งนี้นะครับ ตอน ประมาณเที่ยงๆนะครับผม ครับตัวนี้สีหวานแหววนะครับ
มี3ใบนะ
ล้อก็กดหัวลอยอย่างนี้ครับ ขึ้นแบบสบายๆนะครับ วันนี้เราออกกัน2คันนะครับ ก็คือเจ้าแคท 312D นะครับเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ของพี่ยนต์นะครับแล้วก็ตัวนี้ SK 75นะครับเดินทางไปจังหวัด ลำปางนะครับคันนี้เป็นของพี่รักนะครับ
ไป อีก อีกเอาพอ เอาไป ไปมาไปมา ไปมานี่ เขาทำงานทำการมาหาล้ออะไรวะ อีก ทำงานทำการอยู่หาล้ออะไรอีก ว่า จับสองเจ็ดนะโอเค
จะจอดตาแดดไอ้รัดโซ่ก็ไม่มีใครว่า ให้อาจารย์ใส่จานให้นาทีให้จักสองดอก เฮโก้ มันเป็นเบอร์ยัง250บอ ให้อาจารย์ใส่จัดให้สองดอกเลย นะครับดูสีสันนะครับหวานแจ๋วนะครับตัวนี้เป็น SK 75 SR-3 นะครับคันนี้ เป็น ตัวใหม่นะครับหรือว่า Mark 10 นะครับ ครับก็ อยู่ในโหมดนะครับขั้นตอนในการ ระบบ safety นะครับเราต้องรัดโซ่ให้มาเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าเราจะเดินทางไปไกลนะฮะ ก็จะเดินทางไปยังจังหวัดลำปางนะฮะ แล้วก็เรากลับมาก็จะเดินทางไปที่ พังงะอะไรนะพัทลุงนะครับก็ ไปพัทลุงต่อนะครับอีกหนึ่งคัน นะครับอีกคันหนึ่งก็น่าจะไป ชัยนาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนครับแป๊บหนึ่ง นะครับสำหรับตัวนี้เป็น Mark 10นะครับนี่ Mark 10น้อยนะครับ กับลายหวานแหวว ครับก็เป็นนั้นว่า เคลื่อนรถเสร็จสรรพพิธีนะครับโอ้มันขึ้นหัวลาน นะครับก็พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับเย็นนี้นะครับก็ฟ้าสางที่ลำปางนะครับ1คัน นะครับส่วน12 ล้อ12 ล้อก็ฟ้าสางที่สุรินทร์นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูครับนี่นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับก็ อยู่โน่นครับ น่าจะออกไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าเราต้องแวะ ที่ปั๊มเติมน้ำมัน ครับรถบรรทุกหรือว่า10 ล้อ กับ12 ล้อนะครับให้เต็มถังนะครับ นี่ นะครับ คันหนึ่งก็พร้อมออกเดินทางนะครับอีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่งก็กำลัง นะครับ ขึ้นของโอ้ฝนสีมากกว่าพี่น้อง แลแอมครับ นะครับก็พร้อมออกเดินทางนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ คุณลูกค้ามากๆเลยนะครับที่ไว้ใจนะครับกับบริษัทเล็กๆของเรานะครับได้ดูแลรถคันใหม่ของท่านทั้ง2คันเลยในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับคิดถึงรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่น 100% นะครับอย่าลืมคิดถึงเราครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับและท่านจะไม่ผิดหวังครับเรามีรถ ให้ท่านเลือกหลายรุ่นหลายไซส์นะครับหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นโกเบ นะครับเป็นแคทฮิตาชิโคมัสุ นะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบื่อคนหัวล้านครับ เบื่อคนหัวล้านมาก บ๊ายบาย